สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางพยอมนะครับ กันก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังครับ ขอเชิญไปติดตามที่ kankrao-hom Channel ได้เลยนะครับ
วันนี้ หากินข้าวเที่ยงนะครับ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนร้านจากที่เคยกินซะหน่อยนะ ตรงนี้จะเป็นซอยที่ เมื่อสมัยเด็กๆผมเดินประจำนะครับ ก็จะอยู่ ประมาณซอยข้างไปรษณีย์นะฮะ บ้านหลังนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นบ้านเพื่อนผมนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็ เรียนมัธยมตระการพืชผลด้วยกันนะครับ ส่วนเดินตรงที่นี่ก็จะเป็น ตลาด เทศบาลตระการพืชผลนะฮะ เดี๋ยวให้ดูฮะ นี่ฮะ นี่ครับ ก็จะอยู่มุมของวัดศรีโพชัยครับนี่ศาลาวัดนะครับ เขาอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระวะเนี่ย
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอันมา
ค่ะ
พักเอาเองเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับ ผักนี่คีบได้เองเลย เอาเท่าที่กินนะครับนี่ฮะ พิเศษนะครับวันนี้เส้นพิเศษ ความจริงนี่ก็ชวน เพื่อนมากินก๋วยจั๊บนะครับแต่ว่าเพื่อนไม่มาก็เลยเปลี่ยนมากินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับ ผมปรุงง่ายๆนะครับก็ใส่แค่พริก แล้วก็น้ำส้มพอ นะครับที่ผักก็ น่าจะหมดพอดีฮะ พอดีร้านนี้มีกะปิด้วยครับก็เลยใส่ซะหน่อย มันจะให้ รสชาติที่ขึ้นจมูกดีนะครับ เตะหูดังนะครับ เดี๋ยวมาชิมกันเลยครับ ชิมเสร็จก็จะแจ้งผลนะครับว่าเป็นยังไงฮะ
ใช่คอยว่าเจ้าไปใส่ เออขอยอยู่นี่แล้ว เจ้าขายอยู่หันหรอวะ บ่เศร้าแล้ว พอมา มาจะคุณมันนำหาต้องที่เจ้า เออแม่ว่าคือเจ้า คอยซื้อทุงว่าเนี่ยหา บ่เออห่านอกก่อน
โอเคครับ ใส่ เครื่องปรุงมีแค่พริก มีน้ำส้มและมีกะปิครับ พริกนี่ บ่ต้องใส่หลายมันจะเผ็ดนะครับ โอเคมีรสชาติก็พอ ส่วนน้ำส้มก็ต้องจักหน่อยครับ แต่ว่า กะปินี่ให้มัน กินมันเตะหูดังนะ
เลยขายกับปุ่นชุดหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระครับ ต้องกินมะระนำจั่งแซ่บ กระดาษทิชชู่เบิดครับ
ก็แล้วคือก็จับก็จับ มองได้ครับว่าคือจะตีแล้วของก็พักสิก็จับเจ็ดถึงก่อน บ่มีนะค่ะบ่เคยขายจ้าเสือ เจ็บตีตัวมือเนี่ยขายเสียร้อยกว่า ของแม่ละค่ะ เกาหลี การซื้อส่งเลยขายผมบ่ได้เจ็ดหาแต่ ก็เจ็ดหาร้อยนะ
มีตีนไก่สองตีนครับ
ที่แรกนะ500 300แสน200พัน
หลายแห้ง ยังบ่ทันรู้ราคา ตามที่ผมอ่านบนป้ายโครงการเป็นว่าอยู่นี่อยู่ถนนสมปิตะนะครับ ด้านทิศตะวันตกว่ะ ป้ายโครงการเป็นถนนเพิ่นนะครับ ก็ อยู่ทิศตะวันตกของตลาดเทศบาลนะครับ เส้นหลังไปรษณีย์ครับ ข้างหลังผมนี่ ถ้าย่างทะลุไปก็จะเป็น <coughs> ถนนอุบลตระการครับ เลี้ยวไปทางทิศใต้ก็จะเป็นสี่แยกป้อมตำรวจเลี้ยวขึ้นเหนือก็จะเป็น บ้านโนนโทนธนาคารกรุงเทพครับ เบิดแล้วครับ อิ่ม อิ่มแฮงนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งถ้วยพิเศษ มื้อเที่ยงวันนี้ครับ น้ำมาแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ขอกระดาษทิชชู่นะครับ เพราะว่าต้อง ทำความสะอาดเจ้าของ เก็บตังค์นี่จ้ะ จักบาท 40 40 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ พิเศษครับ 40 บาท กินกับบ่เบิดนะครับพี่น้อง มาสนับสนุนกันครับ กับข้าวตระการบ่แพงนะครับบ่แพง นะครับ แล้วก็มีให้เลือกกินหลายนะครับ หลากหลาย กินข้าวเสร็จก็ไปทำงานกันต่อครับ
ขอบคุณที่ทุกคนติดตามช่อง Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝาก ติดตามคลิปต่อๆไปของ Kankrao-hom Chanel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ